สวัสดีครับผม Aod Smart นะครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวสไนเปอร์ MB08 นะครับซึ่งจากคลิปที่แล้วที่เราได้แกะกล่องรีวิวของฟันไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการประกอบกันดูนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการแกะถุงมันก่อนเลย ห่อซีลมาอย่างดีนะครับยังไม่ได้แกะเลย นี่ ตัวนี้เป็น รหัส MB08 นะครับ ค่ายของเวลนั่นเองนะครับ แล้วก็แกะกล่องกันเลย นี่ อันนี้เปิดมาก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็เป็นไดอะแกรมนะครับแล้วก็วิธีการประกอบ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีถุงกันชื้น ในกล่องก็จะมีเจ้าตัว ท่อนบนกับท่อนล่างนะครับ อันนี้เป็นท่อนบนอันนี้เป็นเจ้าตัว frame ของ body ของมันนะครับ แล้วก็จะมีลูกกระสุนแถมมาให้1ถุงนะครับนี่ แล้วก็มีสายสะพาย เรามาไล่ดูกันก่อนนะครับว่าในกล่องให้อะไรบ้างแล้วก็มี scope นะครับ มีขาซ้าย มี speed loader พร้อมประแจประกอบนะครับหกเหลี่ยม แล้วก็มีนะครับอันนี้ท่อนบนนะครับ ตัวนี้ลำกล้องเป็นลำกล้องเกลียวนะครับหรือลำกล้องทอร์นาโด แล้วก็มีตัว frame ด้านล่างของมันนะครับ นี่ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ได้มาในกล่องนะครับก็จะเป็น อันนี้ น่าจะเป็นที่แทงลูกนะ เวลาลูกติดลูกค้างนะครับโอเคแล้วก็มี magazine เป็นโลหะนะครับนี่มันจุได้ประมาณ30นัดนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันเลยดีกว่านะครับว่าประกอบแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมจะเริ่มจากอันนี้เลยก่อนนะครับใส่ขาซ้ายก่อนเลย ประมาณนี้นะครับขาซ้าย แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการใส่ชุดบนนะครับเป็นชุดยิงของมันนะครับค่อนข้างหนักเนาะก็ใส่ลงไปในร่องเลยครับ โอเค body เป็นพลาสติกนะครับด้านบนเป็น zinc alloy นะครับเป็นเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ประแจที่เขาให้มาขันเข้าไปนะครับ เอาพอตึงมือนะครับอย่าให้แน่นมากจนเกินไปนะครับ โอเคเรียบร้อย เราก็จะได้ชุดบนกับชุดล่างประกอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะความพิเศษของเจ้าตัว MB08 นะครับนอกจากพานท้ายจะพับได้จะมีขาทรายด้านหลังให้อย่างนี้ด้วยนะครับโอเค สภาพขาทรายตรงนี้จะ งอกแงกหน่อยนะครับโอเคต่อไปเราจะมาประกอบสโคปกันนะครับ เอ๊ะจริงๆมันต้องมี เอานี่ขากล้องด้วยอยู่ตรงนี้ ขาจับนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองประกอบให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมจะเอาด้านที่มีน็อตไว้ด้านโน้นนะครับเพราะเวลาขึ้นคันนังมันจะได้ไม่ชน แถลมแต้มแล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมประกอบเจ้าตัวสไนเปอร์ MB08 ที่ถอดออกมาจากในเกม Free Fire ใช่ปะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะครับว่าจุดเด่นของปืนตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับอันนี้คือสายสะพายนะครับผมก็เดี๋ยวไม่ติดให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้คือ speed loader นะครับที่เขาแถมให้มา ก็ไว้ เขาเรียกอะไรนะ ไว้เติมกระสุนเนี่ยครับอย่างนี้นะครับเซตนี้เดี๋ยวผมใส่ไม่เข้าไปด้วยงาม นี่อย่างนี้นะครับ โอเค กล้องก็จะมีฝาปิดให้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดู ปืนตัวนี้กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างจุดเด่นของมันนะครับเริ่มจาก scope ที่เขาให้มานะครับเป็นขาสูงนะครับมองลอดศูนย์ได้สามารถซูมได้ 3-9 เท่านะครับ ไม่มีไขว้นะครับ ลำกล้องเป็นเกลียวทอร์นาโดนะครับอย่างนี้นะครับ body เป็น พลาสติกนะครับ แล้วก็มีรองแก้มให้อย่างนี้นะครับสามารถปรับระดับได้นะครับ สามารถปรับระดับได้นะรองแก้ม ได้ตามที่เราต้องการเราก็ ล็อกเอาไว้อย่างนี้เนาะ ไกเป็นไกตรงครับเป็นไกแต่งนะครับตัวนี้ แล้วก็มีขาทรายมาให้นะครับขาทรายตัวนี้ถ้าเราไม่ชอบ เราก็สามารถมีกดปุ่มแล้วก็ถอดออกได้นะครับเนี่ยอันนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ถ้าจะใช้งานแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับเป็นขาทรายปลดเร็วนะครับ นี่อย่างนี้ เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้กันบ้าง ปืนก็จะมี safe ด้วยนะครับนี่มี safe นี้นะครับเห็นไหมครับจุดสีแดง safe ไงวะเนี่ยครับ อันนี้นะครับ safe อันนี้คือปลด safe นะครับ safe แล้วก็ดันมาด้านหลังให้ปิดสีแดง มันก็ยิงไม่ได้นะครับโอเคมีรองแก้มมีนี่ครับขาตั้งด้านหลัง ขาตั้งด้านหลังนะครับตั้งโชว์ นั่งยิงได้นะครับ มีอะไรอีกก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ใส่สายสะพายที่เขาแถมมาให้นะครับ หน้าหลังก็ประมาณนี้มีอะไรอีกนะครับอ้อ พานท้ายมันพับได้นะครับนี่ MB08 จะแตกต่าง MB01 ตรงที่พานท้ายมันสามารถพับได้อย่างนี้นะครับนี่ นี่อย่างนี้นะครับ นี่มันก็จะสั้นลงเนาะ ก็ประมาณนี้ครับรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ เจ้าตัว สไนเปอร์ MB08 ของค่ายเวลนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาเขาเรียกอะไรนะ จะมาแต่ง เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าเจ้าตัว scope ผมจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ กับเจ้าตัวขาทรายนะครับ เดี๋ยวผมจะหาอันที่แบบมี ประสิทธิภาพดีๆมาใส่แล้วกันนะครับเพราะดูครับขาทรายมันงอกแงกงอกแงก กล้องก็เป็นกล้องธรรมดานะครับ ซึ่งถ้าใครได้ชมรีวิว scope ไปแล้วก็น่าจะรู้นะครับ ว่าผมน่าจะมาใส่ตัวนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าอยากชมผมแต่งปืนตัวนี้ต่อก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับปืนเจ้าตัว MB08 ของค่ายเวลนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ